คุณจวง
ให้จวงรับใช้คุณปูเถอะนะคะ จวงไม่ได้รับใช้ใครมาตั้งนานแล้ว
คุณจวง มีอะไรเปล่าอ่ะ กลัวเหรอคุณจวง เป็นไรเปล่าคุณจวง ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยสบายอ่ะ เข้ามาในนี้ก่อนมา คุณจวง
ให้จวงรับใช้คุณปูเถอะนะคะ จวงไม่ได้รับใช้ใครมาตั้งนานแล้ว ไม่เป็นไรค่ะนม เดี๋ยวจวงเก็บเองดีกว่าค่ะ
อ๋อแหมขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณปุ๊ รับกาแฟเลยไหมคะจงจะได้ไปชงให้
ก็ดีนะ
ค่ะ
อ๋อคุณปุ๊คะ คุณปุ๊
ครับ
เด็กช่วงลูกแม่อบเชยนะคะมาถึงตั้งแต่เมื่อเย็นวานนี้แล้ว คุณปุ๊จะเรียกให้มาดูตัวไหมคะเผื่อไม่ชอบ
นมจัดการเลย
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ คุณปูทานตามสบายเลยนะคะเจนยังเก็บกระเป๋านักเรียนไม่เสร็จเลยค่ะเดี๋ยวจงจะขึ้นไปดูเจนหน่อยค่ะ ครูคะเสียดายนะคะคราวนี้เรายังไม่ได้ไปอีกตั้งหลายร้านที่เราเคยไปกันน่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราเพิ่มวันมาหัวหินอีกนะคะ
อืม
คุณปุ๊ เพลียหรือว่าเมื่อยไหมคะเดี๋ยวกลับไปแล้วจะให้จวงเรียกหมอนวดมานวดให้ไหมคะ
ไม่เป็นไร